สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนฮะ วันนี้ทำคลิปนะครับ ตัวที่สมองนี่ว่างเปล่าเลยนะครับ ไม่รู้หัวข้อไม่รู้อะไรเลยนะฮะตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ย แต่อยากจะเปิดไพ่นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันล้างๆมานานนะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสได้พักผ่อนนะครับ แต่ว่า คือผมเป็นคนที่ทำอะไรแล้วแบบ คือมันทำทุกวันบ่อยๆไงพอมันไม่ได้ทำแล้วมันก็รู้สึกแปลกๆ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าพลังงานที่ไพ่อยากจะสื่อในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง คงไปรู้อีกทีนึงคือตอน ทำเสร็จแล้ว นะฮะ ดังนั้นเนี่ย เรียวเลยนะคลิปนี้คือจริงๆทุกคลิปมันก็เรียวอยู่แล้วล่ะนะเพราะผมก็ไม่ได้เซตไม่ได้อะไรอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้ จะมาเป็นพิเศษเรียวเป็นพิเศษ สมจริงเป็นพิเศษ ดังนั้นผมรู้สึกยังไงผมอ่านอย่างนั้นเลยนะจากที่เห็นหน้าไพ่นะครับพลังงานจะเป็นอย่างไรก็มาลุ้นกันนะครับวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะมีพลังงานอะไรที่คุณควรจะได้รู้ หรือบางทีก็ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะฮะฟังไว้เป็นขำๆสนุกๆก็พอ แต่ยังไม่ทันไรเลยไพ่ร่วงซะแล้วนะฮะ <laughs> แสดงว่าพลังงานมาแรง อ่ะเดี๋ยวนั้นผม เริ่มเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะป่วยเหมือนผู้อ่านนะผู้อ่านที่ผ่านมาไปสอบนะครับสอบซ่อมมอราม เลย เจอลมแดดเข้าไปนะครับก็เลยป่วยตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วแถมเป็นร้อนในด้วย นะแต่ก็ทุเลาขึ้นบ้างแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะอย่าป่วยตามผู้อ่านนะครับเมื่อวานก็ทำคลิปนะก็ดูน้ำเสียงเขาสิโอ้โหเบลออย่างกับคนไม่ได้นอนมาอย่างนั้นแหละ นะ อ่ะโอเคเข้าสู่เรื่องของเรานะครับเรื่องช่างเรื่องผู้อ่านนะเอาเรื่องของพวกเรากันดีกว่าที่จะมาคุยกันในวันนี้ นะครับ ดูสิไพ่อยากจะคุยอะไรกับคุณนะเออผมอยากรู้ไพ่อยากคุยอะไรกับคุณเป็นพิเศษในวันนี้ หนึ่งเหรียญ คุณเป็นคนสำคัญ อันนี้คือสิ่งแรกที่ผม เอ่อรู้สึกได้จากการอ่านไพ่ใบนี้ในพลังงานวันนี้นะ Ace of Pentacles เนี่ยในหลายๆความหมายถ้าเกิดที่เราศึกษามาหรือใครที่ไปเรียนหมอมาหรือคนที่ดูไพ่ดูหลายๆคลิปบ่อยๆเนี่ยความหมายของมันก็จะเกี่ยวกับสิ่งมีค่าเงินทองหรือความสำคัญอะไรแบบเนี้ย นะซึ่ง ดูจากความหมายในวันนี้แล้วก็ไม่ได้ต่างไปจากเดิมเท่าไหร่นะครับแต่มันบอกไปที่ตัวคุณ ตัวคุณเป็นหลัก ว่าคุณอ่ะเป็นคนสำคัญ ใช่เป็นคนสำคัญเป็นคนที่มีผลมีอิทธิพล ต่อใครบางคนนี่คือสิ่งที่ไพ่ใบแรกบอกมา ผมว่าชื่อคลิปวิดีโอวันนี้จะต้องแปลกแน่ๆเลย นะฮะ <laughs> จะต้องแปลก และยอดวิวก็อาจจะไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่ นะฮะ Ace of Wands ครับ พลังงานของการสื่อสาร หรือการเดินทางมาหา แต่ผมโฟกัสไปทางการติดต่อสื่อสารแล้วกัน หนึ่งอย่างที่ผมเห็นจากไพ่ใบนี้ไม่ใช่หนึ่งอย่างอะสองสามอย่างเลย อย่างแรกก็คือเรื่องราวของ การสื่อสาร การติดต่อจากใครบางคน นะครับ จากใครบางคนที่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใครนะ สมองผมแบงค์มากตอนนี้ <laughs> ไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร แต่ถ้าที่เห็นจากหน้าไพ่เนี่ย มีคนอยากคุยกับคุณแน่นอน มีคนอยากติดต่อสื่อสารกับคุณแน่นอน หรือไม่ก็อาจจะมีถึงขั้นอยากจะเดินทางมาหาเลยก็มีนะ อีกหนึ่งอย่างที่คุณควรจะรู้ก็คือเดี๋ยวภายในระยะเวลาอีกไม่นาน อีกหนึ่งวันต่อจากนี้ก็คือเร็วมาก หรือไม่ก็อีกราวๆหนึ่งสัปดาห์ เดี๋ยวจะมีการติดต่อมาหานะครับถามว่าทำไมถึงติดต่อมาหาล่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่ไปพร้อมๆกัน สวมวิญญาณนักสืบหน่อยวันนี้ จริงๆก็สวมมาทุกคลิปอะนะฮะ ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่หมอดูครับ ผมเป็นนักสืบฮะนักสืบที่ใช้ไพ่ในการไขคดี Hierophant Hierophant เหรอ คนคนนี้เป็นใคร อันนี้สิ่งที่ผมถามในใจ ตอนนี้มือผมเท้าคางบนโต๊ะเลยเนี่ย เท้าบนโต๊ะเลย เป็น คนที่ยึดมั่นในสัจจะ พูดคำไหนคำนั้น หรือไม่หรือไม่หรือไม่ ก็อาจจะเป็นคนที่ส่ง ผลต่อคุณในด้านของอารมณ์ความรู้สึกพลังงาน คนคนนี้มีอิทธิพลแน่ๆ เรื่องศีลอะศีลเสมอกัน คนคนนี้ ศีลเสมอกัน มีอิทธิพลต่อหัวใจของคุณ และมีความสัตย์จริง คุณจะมีแฟนหรือเปล่าเนี่ย อืม น่าสนใจ คุณจะมีแฟนหรือเปล่าเนี่ย คุณจะมีรักครั้งใหม่ใช่ไหม Temperance ขอเปิดอีกใบหนึ่ง ไม่รู้นะว่ามีช่องหมอดูช่องไหน หรือช่องอ่านไพ่ช่องไหนทำคลิปแบบนี้บ้าง นะ แต่ถือแต่ถือว่า อินดี้ใช้ได้ ผมรู้สึกว่าตัวเองอินดี้อยู่นะ ขนลุก อยู่ดีก็ขนลุกอะ พลังงานมาแรงมาก ผมวางสำรับแป๊บ คู่แท้เหรอ ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่คู่แท้ที่ศีลเสมอกัน หรือว่าครั้งใหม่ที่ศีลเสมอกัน ทุ่มเทเอาใจใส่ ให้ความชัดเจนทัดเทียมกัน Hierophant Temperance High Priestess เห็นไหมครับสองใบนี้เหมือนกันเป๊ะเลยสังฆราชากับสังฆราชินี คู่รักที่ศีลเสมอกัน รักครั้งใหม่ที่ศีลเสมอกันใส่ใจอย่างเท่าเทียมกัน ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องทุ่มเท ไพ่พันนี้มาเนี่ยความรักนะเออมาในความรักชัดเจนเลย งั้นก็จะอ่านในเวนี้แหละ อืม เข้าใจละ Ace of Wands ใบนี้ นอกจากจะหมายถึงการติดต่อสื่อสารแล้วอาจจะหมายถึงการเข้ามาของคนคนนี้บุคคลผู้มีศีลเสมอกัน ผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิตพลังงานหรือความรักความรู้สึกที่ใกล้เคียงหรือเท่ากันกับคุณเป๊ะเลย มาสะท้อนให้ผมเห็น ถึงตัวคุณตัวคุณผู้ฟังครับในอดีตว่าตัวคุณเนี่ยคงอยู่ใน สถานะความสัมพันธ์ที่ต้องเป็นฝ่ายพยายามใช่ไหม พยายามทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว ใส่ใจอยู่ฝ่ายเดียวทักหาทักครับกินข้าวหรือยังอย่าลืมนอนห่มผ้าด้วยนะ กินข้าวด้วยนะเป็นห่วงนะรักนะคือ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 ไอ้ที่ผมพูดมาบลาบลาบลาทั้งหมดเมื่อกี้มาจากฝั่งคุณเป็นหลักแต่ฝั่งของเขาก็ครับ ค่ะอืม โอเค มั้งมั้งนะมั้งนะ แต่ว่า ดูเหมือนว่าการเข้ามาของคนคนนี้ จะทำให้ไอ้สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้ มันจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว น่าสนใจว่านี่จะเป็นความ สัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ความรักที่คุ้มค่าต่อการรอคอยหรือคุ้มค่าต่อการทุ่มเทมันเป็นยังไง ใครดึงดูดคลิปนี้นะครับหรือกดมั่วหรือเข้ามาดูคลิปนี้โดยไม่ได้ตั้งใจผมว่าคุณเจอของดีแล้วล่ะขออนุญาตหนึ่งกิ้ง แปลก อ่าไม่แปลกแล้ว มีโอกาสที่จะได้เจอคู่ที่ศีลเสมอกันนิสัยคล้ายคลึงกันหรือถ้าต่างกันก็จะเข้ากันได้อย่างลงตัว แต่มีหนึ่งอย่างที่ชัดเจนแน่ๆคือการใส่ใจครับความใส่ใจความทุ่มเทพลังงานของคุณทั้งคู่ จะมีเท่ากันมากๆผมเน้นอันนี้นะ Temperance เป็นพิเศษเพราะผมรู้สึกได้ว่า ใน Intuition ใบเนี้ยคือพลังงานที่เด่นที่สุดในวันนี้ หลังจากที่ตัวคุณต้องเป็นฝ่ายทุ่มเทในความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมาก็ไม่รู้ว่าคุณมีคนรักมาลุมาตั้งกี่ครั้งแล้วนะหรือบางคนอาจจะไม่เคยเลยก็ได้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็มีเหมือนกัน ดังนั้นตั้งใจนะครับตั้งใจรับฟัง เดี๋ยวอีกไม่นานหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งวันบางคนอาจจะเจอภายในอีกไม่กี่วันแล้วก็ได้หรือหนึ่งสัปดาห์ จะมีการเข้ามาของบุคคลผู้เป็นศีลเสมอกันกับคุณผู้ที่มีพลังงานทัดเทียมกัน และที่สำคัญคือเขาใส่ใจ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณรู้สึกเอ๊ะอ๋ออีกต่อไปแล้วเอ๊ะอ๋อขอขยายความ ฉันเป็นใครมาทำอะไรตรงนี้ เราคบกันไปเพื่ออะไรอนาคตในวันข้างหน้าเป็นยังไงไม่มีครับ ความชัดเจนและความเสมอทัดเทียมกัน เป็นอันดับหนึ่งการให้เกียรติกันการให้พื้นที่ของซึ่งกันและกันการมีตัวตนอยู่ ในชีวิตของกันและกัน มีหมดเลยครับ ใครที่กดเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้คุณไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆเดี๋ยวคอมเมนต์กลับมาคุยกันหน่อยได้ไหมครับสหาย ว่าคุณจะได้เจอแล้วหรือยังผมดีใจนะผมได้ไปอ่านคอมเมนต์น่ะ มีหลายคนเจอแล้วอันนี้ผมขอแสดงความยินดีผม ไม่รู้จะอธิบายยังไงคือยินดีกับทุกคนจริงๆนะฮะ แล้วหวังว่าคนที่เจอคลิปวิดีโอนี้นะ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา มีโอกาสสมหวังได้เช่นกัน แล้วตอนที่ผมสับมีไพ่หนึ่งใบดีดออกมาร่วงลงไปที่พื้น King of Swords อ่ะเดี๋ยวขอห้าใบล่างลองถามอุปนิสัยใจคอลักษณะฐานะคนคนนี้หน่อยก็แล้วกัน นะไหนๆก็มาเวความรักและก็เปิดความรักให้สุดไปเลย King of Swords นิสัยเป็นผู้ใหญ่เด็ดขาด อะไรคือใช่เขาคิดว่าใช่เขาทำ และหนึ่งในนั้นคือการ เลือกคุณหรือเข้าหาคุณในชีวิตก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เขาคิดว่าเขาคิดถูก เป็นคนหนักแน่น จริงจัง ขี้หึงขี้หวงด้วย ขี้หึงขี้หวง รักใครรักจริง ขึ้นเป็นคิงมีโอกาสสูงเหลือเกินที่ ไม่เคยอ่านเวนี้นะแต่ขออนุญาตอ่านนะครับว่าอายุคุณทั้งคู่อ่ะ จะห่างกันมาก แต่ผมไม่เห็นนะว่าใครแก่หรืออ่อนกว่าใครแต่ให้รู้เอาไว้ว่ามันห่างกว่ากันมาก นะครับตัวคุณผู้ฟังอาจจะเจอคนที่อายุมากกว่าหรือเด็กกว่าก็ได้ แต่อายุห่างกันมากแน่ๆ นะครับจะเข้ามา แต่ที่ผมยังไม่เห็นให้ความรักขึ้น แค่บอกว่าเจอคนที่ศีลเสมอกันเท่านั้น ที่ใส่ใจคุณอยู่เคียงข้างคุณคือผมอาจจะอ่านไปในเวของความรักนะแต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นได้ทั้งในแนวของคู่รักและแนวเพื่อน สิบเหรียญพลังงานคนนี้ดีมาก มีความสมบูรณ์พูนสุขทั้งชีวิตทั้งกายและใจ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในฐานะอะไรวัยอะไรก็แล้วแต่ และที่สำคัญคือสิ่งทั้งหมดที่ผมพูดมาทั้งหมด เรื่องชีวิตความสุขกายสบายใจความอิ่มเอมใจเขา ทำด้วยมือของตัวเขาเอง อันนี้ได้นะครับอันนี้ได้แล้วก็ผมใช้แป้งตางูนะฮะ ทาประจำครับแป้งตางูมันเย็น โอ้โห King of Pentacles ด้วย เอาแล้วครับ ผมบอกแล้วใครดึงดูดคลิปนี้ได้ไม่ธรรมดาจริงๆนะ King of Swords ยังจะยังจะเจอ King of Pentacles อีก คนคนนี้ support คุณได้นะ support ได้ทุกเรื่องเลย ความรักความรู้สึกเงินทองฐานะ ได้หมดแทบทุกอย่างเท่าที่ที่คนคนหนึ่งจะทำได้เลยแหละ ยอมคุณหมดใจ ทุ่มหมดหน้าตัก แต่อย่าทำให้คนคนนี้เกลียด นะครับอย่าทำให้คนคนนี้เกลียดอย่าหลอกลวงอย่าหักหลังเขาซึ่งผมเชื่อว่าคุณไม่ทำหรอกครับเพื่อนๆ Son of the Sun เป็นคนดีมีจิตใจงดงามอยู่แล้ว แต่อันนี้ผมพูดเตือนไว้เฉยๆนะ เพราะคนคนนี้ ถ้ารักรักสุดแต่ถ้าแค้น บรรลัย The World ชาวต่างชาติได้ครับ ชาวต่างชาติได้ คำว่าชาวต่างชาติในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นฝรั่งนะเท่านั้นนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้อ่านของ ผู้อ่านอะก่อนหน้านี้เคยอ่าน The World ในแนวไหนบ้างแต่ดูจากพลังงานในวันนี้มีความแตกต่างออกไป เป็นชาวต่างชาติที่มาเจอกันใน ที่ไทยแห่งนี้ที่ที่คุณอยู่ ขอเปิดอีกใบหนึ่งจะได้ชัวร์ไปเลยว่าใช่หรือเปล่าถ้าออกเป็น นั่นไง The Tower ใต้สำรับเป็น โอ้โหสามเหรียญ ซื้อหวยบ้างดีกว่ารอบต่อไปจะถ้าเกิดจะเดาถูกขนาดนี้นะ เป็นชาวต่างชาติอะคุณที่เข้ามาท่องเที่ยวหรือมาทำงานในไทย น่าจะเป็นฝั่งเขานะที่เข้ามาหาในเข้ามาในชีวิตคุณ The Tower แบบปุบปรับฉับพลัน มาในสถานการณ์ที่ ต้องพูดประโยคซ้ำว่าไม่เคยทำนายแบบนี้อีกแล้วแต่ต้องพูด ในสถานการณ์ที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าสถานการณ์อย่างนี้นะที่คนคนนี้จะเข้ามา ที่สำคัญคือสามเหรียญ เขาเหมือนกันกับคุณอ่ะคือเขาชอบความสบายใจและความมั่นคง เขาจะทำให้คุณสบายใจครับ ทำไมถึงได้สรุปด้วยสามเหรียญ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนสหายอันเป็นที่รักของผู้อ่าน ของนักสืบ ไม่ว่าคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณแบบไหนจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันหรือจะมาเป็นคนรักสานสัมพันธ์สร้างครอบครัว ให้รู้เอาไว้นะว่าหนึ่งเขาจริงจัง ถ้าเป็นเพื่อน ก็คือเป็นเพื่อนที่ดีมากๆช่วยเหลือกันรับฟังอยู่เคียงข้างกันเคียงบ่าเคียงไหลร่วมทุกข์ร่วมสุขจมท้ายไปด้วยกัน ถ้าเป็นคนรักก็ยิ่งกว่า ยอมกันได้ทุกอย่าง ถวายทั้งตัวและหัวใจให้กับคุณได้เลย ตัวหัวใจหรือทุกสิ่งทุกอย่างเขาให้คุณได้หมด คุณเจอคนรักจริงเขาให้แล้วล่ะครับ ผมถึงบอกไงใครที่ดึงดูดคลิปวิดีโอนี้ไม่ธรรมดาแน่ๆ เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งหัวข้อเลยนะคลิปนี้ คือเปิดไพ่สดๆแล้วก็พูดไปตามที่ผมเห็นหน้าไพ่ตามพลังงาน มันออกเวความรักนี่คือหนึ่งอย่างที่ผมประหลาดใจ สอง อะไรบางอย่างบอกผมว่า เดี๋ยวไอ้สิ่งที่ผมเปิดเปิดเปิดมาทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นกับคุณนับจากจบคลิปนี้ไปเลยด้วยซ้ำ ลองดูตามแอปหาคู่หรือใน Facebook ที่เป็นโปรแกรมจับคู่ก็ได้นะ ลองดูดูไปโปรแกรมต่างชาติทีนี้เดี๋ยวจะมีคนถามอ้าวนักสืบผู้อ่าน อยากได้คนไทยคนไทยได้ไหมได้ครับแต่คนไทยคนนั้นน่ะ จะต้องเป็นคนที่อยู่ต่างภูมิลำเนากับคุณมากๆเลยผมใช้คำว่ามากๆเลยนะคือต่างภูมิลำเนาคุณเลยอ่ะ เช่นคุณผู้ฟังอาจจะอยู่ อีสาน คนคนนี้อยู่ใต้ เหนือ อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะอย่าอย่าหาผมบูลลี่ผมแค่พูดให้ฟังเฉยๆ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในเป็นเกษตรกรเป็นคนสวนเพราะคนที่ฟังช่อง Son of the Sun อ่ะมีหลากหลายอาชีพมากที่เข้ามาฟัง ก็อาจจะเป็น คนสวนคนไร่ทำงานอยู่ในไร่ในสวนอยู่ในป่าซะส่วนใหญ่แต่อาจจะมาเจอกับคนคนนี้ที่มาจากเมืองกรุงก็ได้ หรือชาวต่างชาติฝรั่งคน แถบแถบบ้านเราก็ได้คือชาวต่างชาติอะคุณคำว่าชาวต่างชาติคือ ชาติไหนก็ได้ที่ไม่ใช่คนไทยอะฮะทั้งหมดอะผมขออนุญาตพูดตรงๆเลยนะฟังแล้วอาจจะแสลงหูนิดนึง แต่น่าจะเข้าใจเนาะ เจอได้หมด แล้วคุณผู้ฟังหลายๆคนที่เป็นแบบทำงานทำงานในด้านออฟฟิศทำงานเป็นพนักงานทำงานเป็นนายตัวเองอ่ะอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดแล้วถ้าที่ผมเห็นจากในช่อง โซเชียลมีเดียครับคือคือหนทางที่คุณจะได้เจอกับเขา นะผมให้ประเด็นนี้มากที่สุดเพราะมันอยู่ใกล้ตัวแค่กดมือถือขึ้นมาเปิดแอปก็เจอแล้ว ถามมันจะเริ่มยังไงก็อาจจะเริ่มจากการกดหัวใจกด match กันก่อนแล้วครับแล้วก็เริ่มคุยกันตามภาษาของแอปหาคู่หรือใน Facebook อะไรแบบเนี้ย นะแต่ที่แน่ๆหนึ่งอย่างคือคนคนนี้ไกลกับคุณและมีความ ต่างแต่ถึงจะต่างศีลเสมอกันนะ ถึงจะต่างกันก็ตามแต่ศีลเสมอกันนะต่างกันในที่นี้อาจจะต่างกันในด้านไหนบ้างสเปคครับรูปร่างของคนคนนี้อาจจะ เท่าที่ผมเห็นนะอาจจะตรงหรือไม่ก็ได้แต่ที่คุณคาดหวังไว้ แต่หนึ่งอย่างที่ชัดเจนแน่ๆคือเรื่องของความคิดทัศนคติพลังงานอุปนิสัยความชอบความเชื่อคล้ายกันอย่างมากคล้ายกันจน ถ้าเกิดคุณได้เจอเองอ่ะคุณจะรู้สึกแบบคุณต้องร้องอุทานอ่ะ ว่าโอละโอแบบโอละหนอเลยแหละโอแบบต้องอุทานแน่ๆแหละว่าป๊าดทำไมถึงได้เหมือนเราขนาดนี้นะป๊าดทำไมมันถึงได้ ใกล้เคียงกับเราแบบนี้นะ ถ้าคนนี้ไม่ดื่มไม่สูบ คุณก็ไม่ดื่มไม่สูบด้วย ถ้าคุณ เป็นคนเที่ยวคนคนนี้ก็ชอบแบบนี้ แปดไม้เท้ามากลับมาดูกันใหม่ แสดงว่าสถานที่ที่คุณได้เจอนอกจากในโซเชียลมีเดีย สถานที่ที่คุณมักไปพักผ่อนก็น่าจะเป็นไปได้ที่จะได้เจอแต่นี่ผมพูดว่าเป็นส่วนน้อยนะ โซเชียลมีเดียมาเป็นอันดับหนึ่ง โซเชียลมีเดียนี้มาอันดับหนึ่งเลย ดังนั้นถ้าคุณจะกรอกโปรไฟล์อะไรในโซเชียลมีเดียในแอปหาคู่ในโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่คุณกรอกดีๆนะและกรอกให้ตรงความจริงที่สุด ไม่อย่างนั้นอาจจะไปดึงดูดใครที่ไหนก็ไม่รู้แต่แต่เชื่อเถอะว่าถ้าทัศนคติไม่ตรงกันอะ สีไม่เสมอกันคุยกันได้ไม่เกินผมให้สุดเลยหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวคุณกับเขาก็ต้องแยกย้ายกันแต่กับบุคคลคนนี้คงไม่ใช่ ยาวครับมียาวแน่นอนสามเหรียญขึ้น คุยกันสามเดือนน่ะผมว่าสามเดือนนี่คืออย่างน้อยหรืออย่างปกติที่สุดหลังจากนั้นค่อยๆขยับความสัมพันธ์จากสนิทจะให้เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากขึ้นหรือพัฒนาเป็นคู่รักก็ได้ It's up to you ขึ้นอยู่กับคุณ นะฮะ โอ้อ่านเกือบยี่สิบนาทีเลยเนี่ย อ่ะไหนๆก็จะยี่สิบนาทีแล้วต่ออีกหน่อยแล้วกันเอาเป็น Angel Answer นะ มารับพรจากนางฟ้ารัวๆนะสหาย มาเลยครับมาเดี๋ยวเรามาให้นางฟ้าช่วยอธิบายหรือช่วยไกด์ไลน์เพิ่มเติมให้คุณหน่อยนะครับว่าคุณ บางทีผมก็อยากจะพูดถึงพลังงานของจักรวาลหรือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของเบื้องบนนะว่าให้ผมพูดให้จบก่อนที่ไพ่จะดีดได้ไหม มันขาดตอน ตรงใจผมมากเลยใบเนี้ย Do need to worry ครับไม่ต้องกังวลครับคุณไม่จำเป็นต้องกังวลอะไร คนคนนี้จะทำให้คุณคลายกังวล คุณจะหมดห่วงเลยหมดกังวลว่าจะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่คุณไม่ชอบหรือไม่สนใจหรือเปล่า ผมเชื่อครับว่าคุณผู้ฟังอะ ถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คนคนนี้ทำแล้วคุณไม่ชอบ คุณค่อนข้างจะเด็ดขาดนะตัวคุณอะตัดทิ้งได้อย่างไม่ลังเล ถึงเวลานั้นก็ไม่ต้องกังวลนะครับตัดทิ้งได้เลย แต่ผมว่าไม่มีหรอกคนคนนี้ค่อนข้างลงล็อกในใจคุณค่อนข้างเยอะผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่คนคนนี้จะตรงจริตคุณ yes คนคนนี้แหละใช่ ทั้งในฐานะเพื่อนหรือในฐานะของคนรัก นะครับที่จะพัฒนาไปกันต่อได้ There are something better ครับมันจะดีกว่าที่ผ่านมา สอดคล้องกับคำทำนายในช่วงแรกที่ผมบอกในด้านความสัมพันธ์ที่ตัวคุณต้องเป็นฝ่ายพยายาม ดูเหมือนครั้งนี้จะไม่ต้องแล้ว Do not worry uh, do need you worry ไม่จำเป็นต้องกังวล yes นี่แหละใช่แล้ว There are something better มันดีกว่าเดิมมันดีกว่าเดิมแน่นอน เอาเป็นว่าใครก็ตามที่ดึงดูดคลิปวิดีโอนี้และกดเข้ามาดูเนี่ยผมว่ามหัศจรรย์นะ ผมเชื่อว่าตอนผมอัพคลิปลงไปอ่ะผมคงคิดไม่ออกว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรแต่ถ้าเกิดใครยังกดเข้ามาดูและดูจนจบได้เนี่ยผมผมว่าไม่ธรรมดาและมีอะไรดึงดูดที่คุณเข้ามาดูก็คงต้องเตรียมตัวให้ดีตัวคุณผู้ฟังครับเตรียมตัวพบเจอกับคนคนนี้ได้อีกไม่นานหนึ่งวันต่อจากนี้หรือนักจะจบคลิปนี้ไปหรืออีกราวๆหนึ่งสัปดาห์นี่คืออย่างช้า ถ้าเจอแล้วมาคอมเมนต์คุยกันหน่อยผมอยากอัปเดตอยากจะรู้ความอัปเดตนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆท่านที่บอกว่าเจอแล้วนะครับในคลิปเก่าๆที่ผ่านมาซึ่งอันนี้ผมขอขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ จากใจจริงๆนะเพราะผู้อ่านปรารถนาดีกับเพื่อนๆอยู่แล้วไม่ได้อยากได้อะไรไม่ได้อยากหวังร้ายอะไรทั้งสิ้นนะอยากให้ทุกคนมีความสุขเบิกบานใจ แต่คลิปวิดีโอวันนี้นี่จะมามึนๆหน่อยนะไม่รู้ว่ามันจะได้รับพลังแบบไหนไปนะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดฟังแล้วกดรับคำทำนายไว้ได้เลยถ้าเกิดคุณชอบนะถ้าเกิดว่าเออไม่ชอบคลิปนี้ แบบแปลกๆอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องน้อมรับกันเนาะขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตนะครับและเป็นแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับ แต่คลิปนี้นี่ไม่รู้จะมีความสุขมีความหวังหรือเปล่านะเพราะว่าผู้อ่านมามึนๆเลยวันนี้ไม่ ไม่มีหัวข้อไม่มีอะไรในหัวมาถึงปุ๊บเปิดเลยนะฮะน่าจะเรียวสุดครั้งหนึ่งแล้วแหละในการทำคลิปนะไว้พบเจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับผมขอทุกคนมีความสุขรักษาสุขภาพด้วยไม่งั้นจะป่วยผู้อ่านนะไม่ดีนะโอเคไหมโอเคไว้พบเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอตัวต่อไปครับผมสวัสดีครับเลิฟทุกคนครับ ขออภัยถ้าเกิดคำพูดคำจาบางคำมันไม่ดีนะครับอย่าใส่ใจนะ